เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
เดี๋ยวก่อนจ้ะเดี๋ยว จ้ะ อย่าเพิ่งไปจ้ะพอจะรู้จักผู้ชายคนนี้ไหมจ๊ะ เนี่ย ชื่อเนี้ย อยู่แถวไหน
เฮ้ย บุญโชคบ้านโค้ง
พี่เทวันรู้จักเด็กคนนี้ด้วยเหรอครับ
ไอ้นี่ไม่รู้จักพ่อมัน บุญชูบ้านโค้ง เอ๊ะมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ขอบใจจ้ะ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
อย่างนี้ต้องเจออาชามาหาหดขุดโคตรทะลวงไส้นี่แน่
โอ้ยแบบนี้เหรองั้นเจอนี่เล่าปีเจียโกปีเข้าตีพันธมิตร
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพฐานยังไม่ไว้ยุทธการดาวกระจาย
ย่า โอ้โทษจ้ะโทษจ้ะ
ไม่เอาก็ได้ นี่เลย โอ้โห ไม่สนไว้รำคาญนี่นะเจี๊ยะซัก
ให้ยานะชัดๆเลย
อย่างนั้นก็จะต้องเจอกวนอูสกัดม็อบ ไอสมองกระระวัง
ยังมีทีเด็ดมากกว่านี้เว้ยล้มกระดานรัฐบาลทั้งยวง
ย่า โทษจ้ะ
ไม่สนเลยกินแน่นอนคราวนี้ชนะแล้วเว้ย
เยปะมะตายะท่ามะตา ผู้ประมาทเหมือนคนตายแล้วเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเธอ
โอ้ อย่างนี้หรือต้องเจอนี่เลย โจโฉจะโบกบาน ลูกคาดเป็นยังไงลบกระดาษเรียบร้อยเอ้ยลือยอมรับทนายเสกก็เดินดวงว่าลือละมันคนละชั้นกับอัวเลือกกระจอกกับอัวเว้ย
ชนะแล้วยังมาว่าข้าจมูกบานอย่างนี้ไม่ยอมเว้ยเพราะไอ้อิคคิวหน้าจืดตัวเดียวมาพูดเสียงเพี้ยนผิดทีเสียสมาธิก็เลยต้องแพ้
อ้าว ขอโทษจ้าเสียกลวงไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยเขาชื่อกวงไม่ใช่กระลวง
เอาก็ได้ยินอาแปะคนนี้เขาบอกว่าเสียกลวงนี่จ๊ะ
เฮ้ย นี่เรียกใครว่าแปะฮะ
ก็แก่ๆแบบนี้เป็นอื่นไปไม่ได้หรอกจ้า
โอ้โห ว่าอ้วแก่นี่ส่องกระจกดูสิว่าหน้าลือกับหน้าอ้วพอๆกันใช่ไหมอย่างมากอ้วก็แก่กว่าลือแค่ปีเดียว ทำเป็นงงอีกทำเป็นงง
ปีเดียวเหรออย่างนั้นต้องเติบซะให้เข็ด
ย่ามวยงูมวยงู
จะทำอะไรอ่ะ อย่านะจะรังแกเด็กเหรอ ชุมชนเทวาพิทักษ์ของเราไม่นิยมใช้ความรุนแรงเข้าใจไหมออกไปเลย ช่วยด้วยผู้ใหญ่รังแกเด็กช่วยด้วยแม่ถ้าไม่อยากอายชาวบ้านเนี่ยนะรีบกลับร้านกลับบ้านไปเลยไป
ย่า
ไม่ไป
ไม่เอา
ช่วยด้วย
ไปเข้าไปแล้วเว้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อโกเทนะชิเนโกทังพึงระงับความโกรธด้วยความไม่โกรธ
แต่อย่างพลอยสายเนี่ยพึงระงับความโกรธด้วยความโกรธกว่ามากกว่าครับ
ขอบใจนะจ๊ะพี่สาวคนสวย
พี่สาวคนสวยเหรอจ๊ะ
จ้าพี่สาวคนสวย
ไม่ต้องขอบคุณก็ได้จ้า มาจากต่างจังหวัดเหรอ
จ้า
นี่ทีหลังระวังตัวหน่อยนะ
เสียงหวานไปป่ะ
พี่สาวพอจะรู้จักผู้ชายคนนึงหรือเปล่าแต่ ฉันอ่ะไม่รู้จักหรอกแม่ฉันต่างหากที่รู้จักชื่อ ชื่อเพชรจ้ะมีจดหมายมาด้วย เนี่ยรู้จักหรือเปล่าจ๊ะ
ยิ่งกว่ารู้จัก
โมลีรู้ว่าคุณเพชรไม่มีทางลืมเพื่อนคนนี้แน่ๆโมลีฝากคุณเพชรช่วยดูแลและสอนลูกบุญโชคของโมลีด้วย บุญโชคไม่ค่อยประสีประสากับโลกยุคนี้ เพราะบวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ6 ขวบ
เฮ้ยไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะฉันน่ะ บวชเป็นสามเณรประมาณ5 ขวบครึ่งจ้ะ
ปฏิบัติและศึกษาพระธรรมจนอายุ 12 ก็เริ่มออกธุดงค์เข้าป่านานเป็นเดือน
เฮ้ยไม่ใช่จ้ะฉันออกธุดงค์ประมาณ29 วันยังไม่ถึงเดือน
ขาดไปวันหนึ่งก็ไม่ได้เห็นตรงจริงๆเลยนะพ่อบุญโชคเนี่ย
เอาไปอ่านไป
โอ้โหไอคนจบสูงอ่านด้วย
โมลีอยากให้ลูกรู้จักรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมคนสมัยนี้ โมลีรู้ว่าคุณเพชรจะสอนลูกบุญโชคเรื่องนี้ได้ดีแน่ๆ
ลุงเพชรแม่ฉันมีของฝากมาฝากด้วยจ้ะนี่มะม่วง ส่วนนี้สุดยอดเลย
อะไรอ่ะ
<laughs> ปลาสลิดตากแห้ง
รับไปสิเพชร บางทีนายอาจจะได้เรียนรู้อะไรดีๆจากสามเณรน้อยคนนี้ก็ได้นะ
ไหนๆก็เอามาแล้วนี่ เอาวางไว้นี่แหละแล้วก็กลับไปเถอะ
โอ้ยนี่ รับของเข้ามาแล้วไล่เขากลับอย่างเงี้ยได้ไงฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ
แม่ฉันฝากมาบอกลุงเพชรว่า นี่
โอ้โห นี่สัญญาเงินกู้ที่พี่เพชรไปกู้ตอนเปิดตำหนักใหม่ๆนี่
เบาๆที่อายเขา
เหรอเฮ้ย
และแม่ยังกำชับกับฉัน ฝากคำพูดมาบอกลุงเพชรด้วยบอกว่าให้บอกลุงเพชรคนเดียวเลย
ไม่เป็นไรหรอกคนกันเองทั้งนั้นมีอะไรอ่ะ
แม่ฝากมาบอกว่าสะกดคำว่าบุญคุณเป็นไหมจ๊ะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ